สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ มีโอกาสได้ไปดูนะครับหนังเรื่อง Alien Romulus มานะครับ วันนี้ก็เลยมีรีวิวมาฝากให้ฟังกันนะครับ สั้นๆ โอเคครับ ท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังรีวิวนี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะรีวิวให้ฟัง Alien Romulus นะครับถือว่าเป็นภาพยนตร์นะครับในลำดับที่ เจ็ด นะครับของจักรวาลเอเลียนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Alien versus Predator ทั้ง สอง ภาคนะครับเขาไม่นับว่าอยู่ในจักรวาลของเอเลียนนะครับมันเป็นการ cross over กันเฉยๆ ซึ่งถ้าจะนับแล้วนะครับถ้าเรียงตามไทม์ไลน์ของเรื่องเนี่ยมันก็จะต้องไล่มาตั้งแต่ Prometheus นะครับ Alien Covenant Alien ภาค หนึ่ง Alien ภาค สอง Alien ภาค สาม แล้วก็ Alien Resurrection นะครับที่ถือว่าเป็น Alien ภาคที่ สี่ นะครับตัวหนังนะครับ Alien Romulus นะครับถือว่าเป็น spin-off นะครับเรื่องราวของมันเนี่ยจะอยู่ในรอยต่อนะครับระหว่าง Alien ภาค หนึ่ง กับ Alien ภาค สอง นะครับเพราะว่า Alien หนึ่ง กับ Alien สองเนี่ยระยะเวลามันห่างกันทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ Alien Romulus นะครับถือว่าเป็นเรื่องราว spin-off นะครับอยู่ตรงกลางเป็นเรื่องราวนะครับยี่สิบ ปีหลังจากเหตุการณ์ในเอเลียนภาคที่ หนึ่งนะครับ โดย Alien Romulus นะครับเป็นผลงานของเฟดอวาเลสนะครับ ถ้าจะพูดถึงผลงานขึ้นชื่อของเขานะครับ ก็คงจะมี หนึ่ง ก็คือเอ่อ Evil Dead นะครับเวอร์ชัน Remake นะครับที่ฉายในปี สองพันสิบสาม แล้วก็มี Don't Breathe ทั้ง สอง ภาคนะครับ งานนี้ครับเขาก็ได้มากำกับนะครับเอเลียนที่ถือว่าเป็นเอเลียนภาคใหม่นะครับ ทีนี้มันจะเกิดคำถามอันดับแรกขึ้นมาก่อนเลยว่า เฮ้ย เอเลียนเนี่ยหนังในจักรวาลนี้มันมีมา หก ภาคแล้ว ไม่เคยดูมาก่อนเลยอ่ะดู Alien Romulus เนี่ยรู้เรื่องไหม ผมต้องไปดูเอเลียนทั้ง หก ภาคก่อนหรือเปล่าถึงจะรู้เรื่องคำตอบที่จะให้ตอนนี้ก่อนเลยก็คือไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเลย เหตุผลที่ หนึ่ง ก็คือนะครับ Prometheus กับ Alien Covenant เนื้อเรื่องมันต่อเนื่องกันก็จริงนะครับ ถือว่าเป็น prequel เป็นต้นกำเนิดนะครับของเอ่อเรียกว่าเป็นตัวที่เล่านะครับ เรื่องราวก่อนหน้าเหตุการณ์ในหนังเอเลียน แต่ว่าหลังจากจบ Alien Covenant แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีหนังภาคต่อ เพราะว่าหลังจากจบ Alien Covenant แล้วเรายังไม่รู้ครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วมันมาเอ่อเกิดอะไรขึ้นกับเอเลียนภาคหนึ่งนะมันยังเป็นแบบเหมือน Lost Decade นะครับ เป็นช่วงเวลาที่มันยังสูญหายไปอยู่ ฉะนั้นแล้วตรงนั้นยกวางไว้ก่อนนะครับ ใครที่ดู Prometheus หรือ Alien Covenant มาแล้วอาจจะรู้เรื่องมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับบริษัท Weyland Corporation นะครับ แล้วก็ถ้าในในไทม์ไลน์ที่อยู่ตอนนี้มันก็จะกลายเป็น Weyland Yutani แล้ว แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ ใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องไปรู้ก่อนก็ได้ ส่วน Alien ภาค หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ Alien Resurrection เนี่ยก็จะต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์นะครับที่เกิดในไทม์ไลน์หลัก เราอาจจะเรียกว่ามันเป็นนะครับ Ellen Ripley Saga ก็ได้นะครับมาเอเลียนหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวนะครับของตัวละครที่ชื่อว่าเอเลนริปลีย์นำแสดงโดยซิกอร์นีย์วีเวอร์เนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องกับเอเลียนที่มันเป็นไทม์ไลน์หลักจักรวาลหลักนะครับขณะที่ Resurrection เนี่ยมันก็ไม่ใช่เอเลนริปลีย์คนเดิมแล้วมันเป็นตัวที่ถูกโคลนนิ่งขึ้นมาแล้วก็เป็นเหตุการณ์สองร้อยปีหลังจากเอเลียนภาคสามด้วยก็อาจจะยกวางไว้เหมือนกันนะครับทีนี้พอมันมาเป็นเรื่องราวนะครับที่มันแทรกอยู่ระหว่างเอเลียนหนึ่งกับเอเลียนสองฉะนั้นแล้วคุณไม่จำเป็นต้องดูเอเลียนสองเอเลียนสาม Alien Resurrection เลยนะครับ ขณะที่เอเลียนหนึ่งจำเป็นต้องดูไหม ถ้าดูมาแล้วนะครับหรือว่าสามารถไปดูได้ก็ดีนะครับมันจะเอ่อเข้าใจนะครับใช้คำว่าเข้าใจมากขึ้นนะแต่ถ้าไม่เคยดูมาเลยแล้วมาดู Alien Romulus รู้เรื่องไหมบอกเลยว่ารู้เรื่องนะครับด้วยเหตุผลว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ ตัวละครหลักก็คือเอเลนริปลีย์นะครับเนื่องจากว่าช่วงเวลาระหว่างภาคหนึ่งภาคสองอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันห่างกันห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่เอเลนริปลีย์ หายไปอยู่ไหนไม่รู้นะครับในจักรวาลยังไม่เจอตัวของเอเลนริปลีย์เลยนะฉะนั้นแล้วตรงนี้มันเป็นตัวละครใหม่นะครับเป็นสถานการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นอีกที่หนึ่งอาจจะเรียกว่าเป็น spin-off ครับเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งฉะนั้นแล้วถ้าคุณรู้เรื่องมาก่อนคุณเข้าใจจักรวาลนี้ได้มากขึ้นถูกต้องครับแต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องเลยหนังมีวิธีเล่านะครับใช้เวลาไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้มาแบบ voice over ที่มาพากย์ว่าเออคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นจึงเกิดอย่างงู้นไม่ใช่ด้วยเขาใช้ซีนไม่กี่ซีนฉากไม่กี่ฉากแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะครับที่จะทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจนะครับ ความเป็นไปของจักรวาลเอเลี่ยนในยุคที่มนุษย์นะครับไปมีอาณานิคมอยู่ในดวงดาวต่างๆนอกโลกมีการทำสิ่งที่เรียกว่า terraforming นะครับการปรับปรุงชั้นบรรยากาศปรับปรุงผิวดาวให้มนุษย์อาศัยอยู่ได้เขามีวิธีเล่าให้เรารู้นะครับว่าอ๋อไอ้บริษัทเวแลนด์ยูทานิมันเป็นแบบนี้นะมันทำแบบนี้นะความเป็นอยู่ของคนในดาวอาณานิคมที่มาทำเหมืองทำฟาร์มเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะผ่านการบอกเล่านิดหน่อยเท่านั้นเองไม่กี่ซีนซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นความฉลาดแล้วก็เป็นการสร้างนะครับจุดลงตัวที่ดีมากๆเนื่องมาจากว่าถ้าคุณเป็นแฟนเอเลี่ยนคุณแทบจะรู้ทุกไส้มาหมดแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับเอเลี่ยนหนึ่ง สอง สามไปจน Alien Resurrection ที่มันเล่าเรื่องราวสองร้อยปีหลังจากนั้นเนี่ยมันรู้เรื่องหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเวแลนด์เกิดอะไรทุกอย่างฉะนั้นคนที่เป็นแฟนเอเลี่ยนก็จะบอกว่าไม่ต้องปูเยอะมึงเข้าเรื่องเลยกูรู้แล้ว ขณะที่ถ้าคุณไม่ได้เป็นแฟนเอเลี่ยนนะครับแล้วเขาไม่ปูเขาเข้าเรื่องเลยคุณก็จะไม่รู้เรื่องไม่ get ตามไม่ทันเขามีจุดที่ลงตัวฮะที่เขาเล่าแบบไม่ได้มาเป็น voice over ที่มาแค่เล่าผ่านๆบรรยายไปหน่อยไม่ใช่นะครับเขาหาจุดลงตัวที่จะเล่าได้ดีนะว่าเอาละเล่าสั้นๆนะ ไม่ยาวมากแต่สั้นๆแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นไปยังไงไม่ต้องไปปูพื้นหลังตัวละครจักรวาลอะไรเยอะแยะให้รู้ว่าไอ้พวกที่อยู่ที่ดาวอาณานิคมมันเป็นยังไงแล้วบริษัทเวแลนด์ทำอะไรกับพวกเขาบ้างความเป็นอยู่พวกเขาเป็นยังไงจบอ่ะ เท่านี้สำหรับคนไม่เคยดูมาก่อนรู้เรื่องแน่นอนขณะที่คนที่เป็นแฟนนะฮะคุณก็จะไม่เบื่อกับซีนนี้เพราะว่าเวลาคุณดูเอเลี่ยนนะครับถ้าเราไม่นับไอ้โพมิธีอุสหรือว่า Covenant นะครับที่มันมันเป็น อดีตการเป็น prequel ไกลๆแล้วเนี่ย คุณดูเอเลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะเรื่องราวมันเกิดขึ้นในยานอวกาศกับสถานีอวกาศหมดเลยยกเว้นนะครับเอเลี่ยนภาคสามแต่ว่าเอเลี่ยนภาคสามเนี่ยมันก็ไปเล่านะครับในเรื่องของดาวที่มันเป็นทัณฑสถานเป็นคุกนะครับที่เป็นคุกแล้วก็เป็นโรงงานเป็นเหมืองอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าคุณจะไม่เคยรู้นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอาณานิคมทั่วไปเลยฉะนั้นแล้วครับ Alien Romulus นะครับเขาเล่าเรื่องความเป็นอยู่ของชาวอาณานิคมทั่วไปว่าเขาเป็นยังไงเวแลนด์ทำอะไรกับพวกเขา คุณที่เป็นแฟนเอเลี่ยนคุณเห็นเรื่องพวกนี้มันก็เป็นการขยายจักรวาลนะครับให้คุณรู้เข้าใจมากขึ้นคุณจะไม่เบื่อหรอก ขณะที่ถ้าคุณไม่ได้เป็นแฟนเอเลี่ยนมาก่อนเลยมันก็เป็นการปูพื้นจักรวาลนี้ให้คุณรู้คุณเห็นคุณจะได้เข้าใจฉะนั้นเอ่อเป็นความชาญฉลาดนะครับของผู้กำกับแล้วก็ทีมเขียนบทที่มันหาจุดลงตัวตรงนี้ได้นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแฟนมาก่อนไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนไปดูเถอะครับคนที่เป็นแฟนก็ไม่เบื่อกับการปูของเขาหรอกแม้ว่าคุณจะรู้อยู่แล้วก็ตาม ทีนี้ครับประเด็นต่อมาฮะว่าด้วยเรื่องของพล็อตนะครับพล็อตเป็นยังไงพล็อตเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะขอที่จะ recap นะครับเล่าเรื่องสั้นๆนะครับของเอเลี่ยนภาคหนึ่งให้ฟังนะครับก็คือว่ามันเป็นโลกอนาคตครับที่มีการไปสร้างอาณานิคมบนดวงดาวต่างๆนะครับมีการขุดแร่นะครับทำเหมืองนะครับทำฟาร์มในดาวต่างๆนะฮะทีนี้เนี่ยบริษัทที่เป็นบริษัทที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากแทบจะครองโลกครองจักรวาลไปแล้วก็คือบริษัทที่ชื่อว่าเวแลนด์ยูทานินะครับก็ครอบครองทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนกับว่านะครับอาจจะมีอำนาจมากกว่ารัฐบาลซะอีกนะฮะก็เป็นบริษัทใหญ่ ทีนี้เนี่ยในเอเลี่ยนภาคหนึ่งนะครับมันมีภารกิจของยานที่ชื่อว่า Nostromo ยานนอสโตรโมเนี่ยครับก็เดินทางไปขุดแร่นะครับและกำลังเดินทางกลับโลกแต่ว่ามีภารกิจพิเศษให้พวกเขาลงไปดาวดวงหนึ่งครับเพื่อที่ไปเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตมาแต่ว่าภารกิจนี้ก็ปกปิดเป็นความลับนะครับลูกเรือทั่วไปไม่รู้มีแต่พวกชั้นสูงหน่อยเท่านั้นที่รู้และแน่นอนฮะไอสิ่งที่มันเก็บกลับมานั่นก็คือตัวอ่อนของเอเลี่ยนแล้วก็เกิดเหตุนะครับเยอะแยะมากมายจนมีคนตายไปเยอะแยะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าเอเลี่ยนเนี่ยมันถูกนะครับ ยิงออกไปนะครับปล่อยให้หลุดออกไปอยู่สู่อวกาศก็เหมือนว่าจะทิ้งให้มันตายกลางอวกาศแล้วก็ตัวเอกคือริปลีย์เนี่ยก็สามารถที่จะหนีไปได้นะครับแต่ว่ายานนอสโตรโมก็ถูกทำลายไปนะครับอันนี้ recap ให้ฟังแบบสั้นๆนิดหนึ่งนะครับทีนี้พอเป็นโรมิลัสเนี่ยครับมันเป็นเหตุการณ์นะครับยี่สิบปีหลังจากเหตุการณ์นั้น ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอาณานิคมฮะไม่ดีชีวิตแย่ครับมีการเจ็บป่วยล้มตายกันเยอะแยะไปหมดนะครับพวกเขาก็มีความหวังจะไปสู่สถานที่ที่ดีกว่านะครับที่มันดีกว่าไอ้ดาวอาณานิคมที่เขาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องมันก็เล่าถึงเรนนะครับที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้เธอเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าขยันขันแข็งนะครับพยายามทำทุกอย่างเพื่อชีวิตที่ดีกว่าแต่ว่าสุดท้ายมันก็พบว่าแบบโหไอ้เวแลนด์นี่มันมันแย่ไอ้บริษัทเวแลนด์ยูทานินี่มันมันไม่ไหวนะครับชาวอาณานิคมก็เหมือนกับไร้ความหวังนะฮะทีนี้ก็จะมีกลุ่มของตัวเอกเนี่ยที่เขาเนี่ยไป พยายามนะฮะจะไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าแล้วก็ไปพบว่ามันมี ดาวมียานอวกาศขนาดใหญ่นะครับของ เวแลนด์ยูทานิเนี่ยร้างอยู่บนวงโคจรแล้วพวกเขาก็ตัดสินใจจะไปทำภารกิจอะไรบางอย่างข้างบนนั้นเพื่อที่มันจะนำเขาไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าและแน่นอนครับในเมื่อมันชื่อหนังว่า Aliens อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเดาครับว่าพวกเขาเจอกับอะไรเพราะที่พอเล่าได้นะครับที่มันจะไม่ spoil มีเท่านี้เพราะว่าที่ที่เล่าเล่าขนาดนี้ได้เพราะว่าตอนต้นเรื่องครับแป๊บเดียวคุณรู้แล้วว่ามันเจอกับอะไรแล้วตรงนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นสาระสำคัญที่จะทำให้หมดสนุกเพราะว่าความสนุกของเรื่องจริงๆเนี่ยมันก็อยู่นะครับข้างบน ยานโรมิลัสนั่นแหละครับ โอเค นะครับทีนี้พล็อตไปแล้วความรู้สึกนะครับหลังดูเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงถ้าพูดในฐานะแฟนเอเลี่ยนนะครับแฟนที่ดูเอเลี่ยนทุกภาคเลยเป็นเป็นคนที่ชอบเอเลี่ยนมากคนหนึ่งครับ ต้องบอกว่าครับผู้กำกับเฟดอัลวาเรสเนี่ยน่าจะนะครับมีความเคารพในต้นฉบับเอเลี่ยนสูงมากไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนภาคแรกของริดลีย์สกอตหรือว่าเอเลี่ยนภาคสองที่กำกับโดยเจมส์คาเมรอนนะครับเขาน่าจะแบบเป็นติ่งของเอเลี่ยนเลยเป็น fanboy อย่างแท้จริงหนังนะครับใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกใส่ความเป็นเอเลี่ยนเข้าไปเนี่ยเต็มไปหมดเลยซึ่งเราเนี่ยครับไม่ได้สัมผัสกับหนังเอเลี่ยนนะครับที่เป็นอารมณ์แบบเอเลี่ยนน่ะมานานมากแล้วนะครับถ้าจะนับภาคสุดท้ายนะครับก็คือ Alien Resurrection ก็ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นก็ ยี่สิบเจ็ด ปีมาแล้วนะครับที่เราไม่ได้สัมผัสความรู้สึกนี้ในโรงหนังนะครับตัว Prometheus หรือว่า Alien Covenant เองเนี่ยมันเป็น prequel นะครับมันยังไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นเอเลี่ยนอย่างแท้จริงฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการเอาอารมณ์ความรู้สึกความเป็นหนังเอเลี่ยนกลับมานะครับแม้ว่าเอเลี่ยนสาม เอเลี่ยนสี่นะครับมันอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าการที่มี Alien Romulus ขึ้นมาเนี่ยมันเรียกว่านะครับน่าจะปลุกจักรวาลนี้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับยักษ์เชื่ออย่างนั้นว่าจักรวาลนี้น่าจะถูกปลุกกลับมาได้โดย Alien Romulus เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆถ้าดูแล้วนะครับแฟนเอเลี่ยนจะบอกว่าเฮ้ยนี่แหละเอเลี่ยนเอเลี่ยนมันต้องเป็นอย่างนี้เว้ยมันต้องไม่เป็นแบบ Alien Covenant มึงไม่ควรใช้ชื่อเอเลี่ยนเลย Covenant ให้ตายเหอะ อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับตัวของอารมณ์ต่างๆที่อยู่ในหนังเนี่ยแม้ว่านะครับคนเป็นแฟนหนังเอเลี่ยนมาก่อนนะครับจะบอกว่าเฮ้ยเราค่อนข้างที่จะรู้ ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นแบบนั้นมันต้องไปทางโน้นกูดูมาแล้วดูเอเลี่ยนมาหลายภาคแล้วรู้ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ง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 ี้แน่นอนใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ดูนะครับอย่าเพิ่งรู้สึกว่าเอ้ยมันก็คงเป็นเอเลี่ยนแบบเดิมๆเพราะว่าที่เราคนที่เป็นแฟนเอเลี่ยนชอบเอเลี่ยนก็เพราะมันเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งมันกลายเป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่เคยดูเอเลี่ยนมาก่อนเพราะว่าคุณจะยังไม่รู้ทัน คุณจะสัมผัสนะครับอารมณ์ความรู้สึกแบบเอเลี่ยนเอเลี่ยนนี่มันหนังเอเลี่ยนชัดๆเลยได้อย่างแน่นอนครับในโรงหนังเพราะว่าถ้าคุณไม่เคยดูมาก่อนเลยเนี่ยคุณอาจจะรักในอารมณ์ความรู้สึกความเป็นเอเลี่ยนมากกว่าแค่ดีไซน์นะครับของไอตัวซีโนมอฟที่เป็นตัวสัตว์ประหลาดในเอเลี่ยนเนี่ยก็เป็นได้แล้วคุณอาจจะไปหาดูภาคอื่นๆก็ได้เพราะนี่แหละคืออารมณ์เอเลี่ยนอย่างแท้จริงนะครับอย่างน้อยก็เอเลี่ยนภาคหนึ่งกับเอเลี่ยนภาคสอง นะ ทีนี้ กลับมาว่ากันถึงในเรื่องที่เราบอกว่ามันให้อารมณ์ความรู้สึกเอเลี่ยนเอเลี่ยน แล้วถ้าอย่างที่บอกครับว่าเฮ้ยแฟนๆเอเลี่ยนอยู่แล้วอ่ะมันมันอาจจะไม่เร้าสิก็ต้องบอกว่ามันมีหลายฉากนะครับที่มันทำขึ้นมาเพื่อแบบสลูดทำขึ้นมาเพื่อทำความเคารพนะครับเอเลี่ยนภาคหนึ่งเอเลี่ยนภาคสองเหมือนกับเอาอารมณ์ของเอเลี่ยนหนึ่งเอเลี่ยนสองมารวมกันแล้วก็เห็นในโรมิลุสนะครับใช่ไหมใช่แต่มันมีหลายฉากนะครับที่มัน beyond กว่านั้นมีหลายฉากที่เราเห็นอะไรมากกว่านั้นแล้วที่สำคัญครับ มันได้เห็นความเป็นอะไรที่ดู ดูดูจริงขึ้น นะครับเนื่องจากว่าถ้าคุณเป็นแฟนเอเลี่ยนคุณจะรู้สึกว่าหลายๆฉากที่เวลาไอตัว facehugger มันออกมาถ้าดูในภาคก่อนๆมันมักจะโดนไอตัวเนี้ยรัดคอนะครับแล้วก็มาจูบปากเราง่ายๆเหลือเกินแต่ว่าภาคนี้บอกเลยไม่ง่ายครับตัวละครแต่ละตัวไม่ได้ทำอะไร โง่ๆนะครับไม่ได้มีพฤติกรรมโง่ๆนะไม่โง่เลยอาจจะมีตัวละครบางตัวที่แบบ น่ารำคาญมากเห็นแล้วรำคาญน่ะหมั่นไส้เกลียดว่ะ แต่แต่การกระทำของมันน่ะมันอาจจะน่ารังเกียจนะแต่มีเหตุมีผลของมันนะแถมหนังก็เล่าด้วยว่าทำไมตัวนี้เป็นอย่างนี้พยายามใส่เหตุผลให้มันลงไปด้วยฉะนั้นมันจะดูแล้วมันมันไม่รู้สึกขัดนะครับในแง่ของการพยายามเอาตัวรอดของแต่ละตัวละคร มีเหตุมีผลที่เข้าใจได้ การเปลี่ยนไปของตัวละครบางตัวมีเหตุมีผลเข้าใจได้ support ชัดเจนนะครับฉะนั้นเรียกว่าโครงของเขาที่เขาทำมาเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีแผลในเรื่องของพล็อตครับมันอาจจะมีบางเหตุการณ์บ้างที่มันมันมันง่ายไปหน่อยบางเหตุการณ์น่าดูเป็นช็อตซูเปอร์ฮีโร่ไปนิดนึงบางเหตุการณ์เนี่ยรู้สึกว่าได้เหรอวะ บ้างนะ ก็ก็ต้องบอกว่าก็มันหนังสัตว์ประหลาดอ่ะมันก็ ก็ประมาณนี้แหละแบบมันมันได้แหละได้เลย ทีนี้ครับมาว่าถึงเรื่องต่อไปที่จะต้องมีคนถามแน่ๆว่าถ้าคุณบอกว่าแบบพยายามใส่ความเป็นเอเลี่ยนมาขนาดนี้มีฉากที่ทำความเคารพหนังเก่าหนังภาคก่อนๆขนาดนี้แปลว่าเต็มไปด้วย fan service ใช่ไหม คำตอบคือใช่ครับ fan service เต็มไปหมดเฮ้ยฉากนั้นมันเหมือนทำเพื่อสลุดฉากนี้ฉากนี้มันทำเพื่อรำลึกถึงฉากนั้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมใช่นะครับคนที่เป็นแฟนเอเลี่ยนนี่แบบโอ้โหแทบจะยกมือขึ้นผมเนี่ยปรบมือให้เลยฮะ มันแต่อุดมไปด้วย fan service ครับ แต่มันเป็น fan service ที่ฉลาดเพราะว่าหนังหลายๆเรื่องมีการยัด fan service เข้ามาเต็มไปหมดเลย แล้วแฟนๆก็จะฟินกันแบบอืมฮือฮาฮือฮาฮือฮาแต่คนที่ไม่ใช่แฟนของหนังฮะคนที่ไม่เคยดูมาก่อนคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนก็จะนั่งน้ำลายยืดว่าเขาเฮอะไรกันวะกูไม่รู้เรื่องมึงให้กูรู้เรื่องด้วยสิกูไม่ใช่แฟนมึงจะไม่เอากูเลยใช่ไหมก็ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ใช่แฟนนะครับคุณก็รู้เรื่องฉากพวกนี้มีความหมายไม่ได้ยัด fan service แบบไม่รู้เรื่องเข้ามามีเหตุมีผลในตัวของมันเองที่จะทำฉากนี้ที่จะเล่าฉากนี้แล้วก็ขยายให้มันเยอะขึ้นไปอีกให้มันระเบิดขึ้นไปอีกหลายๆครั้งเราชอบพูดว่าเอ้ยไอตัวนั้นนะถ้ามันมาแบบอย่างนี้นะมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยปกติเห็นมันมาแค่นี้เองนี่มีแบบโอ้ยกูจัดเต็มให้มึงมึงเอาไปเลย มึงอยากเห็น facehugger นักใช่ไหมมึงเอาไปเลย อยากเห็นคนดิ้นรนกับ facehugger เยอะๆใช่ไหมมึงเอาไปเลย อะไรแบบเนี้ย facehugger มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันทำงี้งี้ได้ใช่ไหมเอาเดี๋ยวกูมีให้อะไรเงี้ยอ่าแล้วพอ facehugger เป็น Xenomorph มันจะออกมาเป็นยังไงกูจัดให้ทุกอย่าง ใส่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 มาเต็มไปหมดนะ ก็ เรียกได้ว่านะครับมันเป็นหนังที่คนเป็นแฟนดูแล้วอ่ะเชื่อว่าคุณจะรักมัน ส่วนคนที่ไม่ใช่แฟนเชื่อว่าดูแล้วนะครับคุณจะสนุกมันอาจจะไม่ใช่หนังที่แบบ perfect ทุกอย่างที่เราจะให้คะแนนแบบ สิบทับสิบ นะฮะอะไรขนาดนั้นแต่นะครับ Alien Romulus นะครับเป็นหนังที่คุณไม่เสียดายเวลาสองชั่วโมงกว่าๆแน่ๆในการที่จะเข้าไปดูหนังคุณไม่เสียดายเงินแน่ๆไม่ว่าคุณจะดูในระบบธรรมดา IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ ไม่เสียดายเงินแน่ๆนะครับ มันเป็นหนังที่ทำได้เกินมาตรฐานแล้วกันมาตรฐานหนังทั่วไปส่วนใหญ่แล้วหนังที่สูงกว่ามาตรฐานนะครับหรือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานยักษ์ใช้คะแนนประมาณ หกถึงเจ็ด Alien Romulus นะครับเอ่อต้องบอกว่ายักษ์ให้คะแนนได้ถึง แปดจุดห้า ในฐานะที่มันเป็นหนังเอเลี่ยนนะฮะในขณะที่ Covenant ก็บอกจริงว่า Covenant เนี่ยยักษ์ให้ในใจสี่มึงเอาไปสี่พอเลย Covenant ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ Alien Resurrection นี่ก็มึงเอาไปสัก ห้าจุดห้า ไม่เกินหกอะไรอย่างเงี้ยนะขณะที่แบบ Alien หนึ่ง Alien สองมันอาจจะได้ภาคละเก้าแต่ว่า Alien Romulus นะครับก็เอาไปเลยฮะ แปดจุดห้า เกือบเกือบเก้าเลยก็เรียกว่า strong strong แปดจุดห้า เลยเอาไปเลยสนุกดูได้แน่นอนอยากจะเชิญชวนนะครับแล้วก็ ลุ้นอยากให้เขาทำเงินได้เยอะๆมันจะได้เปิดจักรวาลเอเลี่ยนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแม้ว่าเนื้อเรื่องของเขามันจะจบในตัวเองเพราะว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวนะครับอะไรกับตัวของเอเลนลิปลีย์ในจักรวาลหลักแล้วก็เรื่องราวของเอเลนลิปลีย์มันก็ควรจะจบไปตั้งแต่เอเลี่ยนสามแล้วด้วยซ้ำเรียกว่าจบเอเลนลิปลีย์ saga ตั้งแต่ภาคสามแล้วนะฮะเอ่อ Resurrection นี่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้มีแล้วเป็นแผลเปล่าๆเพราะว่าไปบังคับเนื้อเรื่องสองร้อยปีต่อมาด้วยจริงๆหวังนะฮะนี่หวังในใจว่าถ้า Romulus นะครับมันมันทำแล้วออกมาดีรายได้ดีเขาอาจจะไฟเขียวกันในการทำภาคต่อๆแล้วก็อยากนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่า reboot ไหม เอ่อแบบ Alien Resurrection ไม่เอาอะตัดทิ้งไปแล้วไปทำเรื่องราวต่อจาก Alien สามออกมาก็ได้ หรือจริงๆหนังมีทางให้ไปต่อนะครับ Romulus เนี่ย มันจบแล้วมันเป็น Romulus สองก็ได้นะไปเล่าเรื่องของตัวละครใหม่ก็ได้ว่ามันเจออะไรนะครับในระหว่างที่ยังอยู่ในช่วงปีของเอเลี่ยนหนึ่งกับเอเลี่ยนสองเนี่ยมันได้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้เอ่ออาจจะแบบไม่สามารถจะเล่าอะไรมาเป็นฉากๆได้เยอะนักเพราะว่าหนึ่งนะครับก็กลัวมันจะสปอยสองหนังแบบนี้ครับมันต้องดู สิ่งที่จะบอกเล่าอ่ะมันก็เล่าได้แค่อารมณ์ของคนที่ไปดูเท่านั้นแหละแต่เชื่อเถอะดูเถอะนะ ไม่เสียดายเวลาไม่เสียดายเงินแน่นอนครับ confirm แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วไม่สนุกจริงๆคิดไม่เหมือนกันเนี่ยมาบอกยักษ์ด้วยนะว่าคุณไม่สนุกเพราะอะไรยักษ์อยากรู้เหมือนกันครับว่าเราอาจจะมีทางในการดูหนังไม่เหมือนกันก็เป็นได้โอเคครับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงยักษาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ